อะน่ารักจังเลย อะกุ๊กกุ๊กกูหรือกุ๊กกุ๊กไก่จ๊ะ
อย่าทำลุงต๋องอย่าทำลุงต๋องนะสงสารลุงต๋องเถอะ
กุ๊กกุ๊ก ไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
ทำปากเงี้ย กินนมเลย
ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำนาหากินตามภาษาไก่เอ้ย กุ๊กกุ๊กกูอะกุ๊กกุ๊กกู ต้องให้รางวัลไงต้องให้รางวัล
อุ้ยอุ้ย
เรื่องอะไรเนี่ยฮะ
อุ้ย
ฉันผิดอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะ
เขาดีใจเขาแค่มองไม่เห็นไงว่าอันนี้คืออะไรแต่เขาดีใจเนี่ยเห็นไหมเขาดีใจ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดีใจใช่ไหมลูก
ดีใจเหรอ ดีใจเหรอ
ดีใจ อ่ะดีใจทำไงคะอะกุ๊กกุ๊กกู อ่ะดีใจอ่ะดีใจ ดีใจดีใจดีใจอ่ะลูกนะ
โอ้ยดีใจอย่างนี้ไม่ดีนะ
ดีใจเอากระต้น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 ก็ได้กระต้นกระต้นกระต้น
เอ้ย ขอโทษขอโทษ
กระต้นกระต้นกระต้น เนี่ยเวลาทำอะไรแล้วแบบเขาได้ยินเสียงหัวเราะเขาก็ชอบใจเขาก็จะทำแบบทำอีกพอทำอีกก็หัวเราะ พอรู้ว่าทำแล้วแบบมีคนหัวเราะเขาก็ชอบพอรู้ว่าชอบเขาก็จะทำให้อีก อะกุ๊กกุ๊กกูหรือกุ๊กกุ๊กไก่คะ อันหนาวไหมคะ อันหนาวไหมจ๊ะ อันหนาวไหมจ๊ะ
ไม่หนาวค่ะเมื่อยค่ะ อะ หอมหมูกระทะวะ
ที่ไหนหมูกระทะ
หอมหมูกระทะ
อะกุ๊กกุ๊กไก่ อะกุ๊กกุ๊กกูอะกุ๊กกุ๊กไก่ อะกุ๊กกุ๊กกู ลูกหมูอยู่ไหนลูกหมูอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่จ้ะอ่ะอยู่นี่จ้ะ
อ่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ลูกหมูอยู่ไหนลูกหมูอยู่ไหนอะอยู่นี่จ้ะอะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีเลยไหมสุขสบายดีเลยไหม ไปก่อนนะ สวัสดี
ไม่ต้องเดินไปไหนดีแล้วเดี๋ยวหา ไม่ต้องเดินไปไหนเลย
กุ๊ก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 อะกุ๊ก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 กัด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 มือลงต่ำกัดมือลงต่ำ
อย่ากัดกัดตาม
อะกุ๊กกุ๊กกูอะกุ๊กกุ๊กไก่อะกุ๊กกุ๊กกูอะกุ๊กกุ๊กไก
เขินอะไรวะเนี่ย
่ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน อะกุ๊กกุ๊กกูนี่ต้องต่ำกุ๊กกุ๊กกูไอ้นี่
กุ๊กกุ๊ก กู เอาเอาป้าเจี๊ยบบ้างเถอะ
ไม่ไหว
โอ้โหไม่ใช่เบาเนี่ย
ห้านาที สี่แล้ว
หอมยังไง
เดี๋ยวเขาเอาไปต่อกับคลิปที่แล้ว
สระผมหอมยังไง ตัวก็หอม
พอไหมพี่
ยังยังยัง
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจริง
ตามวิดีโอ จืย จืย จืย
นี่เมื่อย
โอ้ยดูดูทำหน้าพอบอกเมื่อยดูทำหน้าคอ
โอ้โหไม่
หน้างอคอหักเป็นปลาทูไปเลยจ้ะ ชอบชอบชอบ
อืม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ชอบใจใหญ่เลย
อุ้ย
เอาละเกิดอาการมันเที่ยวแล้ว อาการมันเที่ยวแล้ว
อากุกุไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ช้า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 เดี๋ยวพ่อหวา
ไม่ เวลาเวลาเขาเขินเขาชอบหยิก
ดูดิ
อ่ะบ๊ายบายยังบ๊ายบายทุกคนยัง บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาไก่ชื่อลูกหมูยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ อย่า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 
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่สวัสดีค่ะไม่สวัสดีนะคะ
อย่าโอ้สงสารสองเถอะ
จับปูดำขยำปูนา
อย่าอย่าเก่งเก่งเก่ง
อะจับปูดำขยำปูนาอะจับปูมาปลาปูทะเล
พอละไงโอ้ย
ไม่ไม่พอไม่พอพอยังคะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
พอยัง พอยังคะ พอยังบอกก่อนพอยัง ไม่พอไม่พอค่ะอ่ะไม่พอไม่พอค่ะอะจับปูดำกระยำปูนาจับปูมาปลาปูท
ไม่เออ
ไปละเกิดไปหาแม่ละ
อาบน้ำค่ะ
แม่อาบน้ำ
ไปหาป้าเจี๊ยบก่อน
ไม่ได้ป้าเจี๊ยบถือโทรศัพท์อยู่จ้ะ
อื
ดูทำหน้าดิ
มทำหน้า
ดูทำหน้าดิ
รำคาญแล้วอันนี้พี่เจี๊ยบมาเลย
จะมาแล้วใช่ไหม
เออจะมาแล้วพี่เจี๊ยบ
จะมาแล้วใช่ไหม
บ๊ายบายนะคะ
อะกุ๊กกุ๊กกูยังอะกุ๊ก
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนนะคะ
กู
ไม่บ่ายด้วยไม่บ่าย
มาละอาการมาละ
อ่า
ก็ลุงต่องอ่ะ
อ่ะพี่เจี๊ยบอ่ะ
ก็ลุงต่องอ่ะ อะกุ๊กกุ๊กกูมามาอะหนึ่งสองสามปลาฉลามหนึ่งสองอะสี่ห้าหกอะจิ้งจกยักษ์ไส้
ลองหัวนี่ฮะหัว
เอ็มเชอรี่จักรจี้หัวใจ เอ็มตกบันไดหัวใจจิ้มกี้ อายกยังไงคะอโยกเยกเอ้ยน้ำจืดหนึ่งกระต่ายลอยคอลูกหมูเอ็มยังกอหญ้า
อืม
หนาวไหมหนาวหนาวไหมครับหนาวไหมหนาวกับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเก็บเลยเนี่ย ฟิวเดี๋ยวต้องเก็บนะเดี๋ยวก็วางบนโต๊ะได้ปิดฝาอีกที
หนึ่งสองสาม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าอ่าพรุ่งนี้เช้า
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองอ่ะกุ๊กไก่อ่ะกุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกเริ่มเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เลี้ยงไม่เคยกิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กไงกุ๊กกุ๊ก อุ่นนะเนี่ยอุ่นมากเลย
อุ่น
เชียอุ่นอุ่น อาเชียอุ่นมีหางด้วยมีหางด้วย หิวนมนะเนี่ยมาหม่ำนมยังหม่ำนมยัง
ยังค่ะ
ไปหม่ำหม่ำ